ใจได้นางสั่งมางามแต่ว่าตัวน้องมาไอ้ก็คงบอกกล้าไปกอดไปหอมไปดอมดมก็ยานสิจมอยู่กองดินโอ้ยใจหายใจหายใจหายสนอนใจอายผู้สาวผู้ใดจังแม่นตาสั่งกันผัวบ่มาบ่เป็น
นึกว่าเจ้าบ่ทันมีผัวงามงอนกะสามาตัวให้อายหลงเสือในคนของนาง นึกว่าเจ้าบ่ทันมีภัยในคืนแสงจันทร์สวัยตัวอายเพ้อใจไปนอนกับนาง
เธอมากับผัวเธอตัวกับอ้ายว่าโสดผัวเธอโหมันคงสิโกรธอย่าโทษว่าอ้ายเป็นคนบ่ดี ค่อยโทรมาหา if you wanna fuck with me จังแม่นตัวกันจอยดีผู้สาวอันนี้จังแม่นตาสัง เธอมากับผัวเธอตัวกับอ้ายว่าโสดผัวเธอโหมันคงสิโกรธอย่าโทษว่าอ้ายเป็นคนบ่ดี ค่อยโทรมาหา if you wanna fuck with me จังแม่นตัวกันจอยดีผู้สาวอันนี้จังแม่นตาสัง
แต่เนี่ย